หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะพามาแกงวุ้นเส้นเนาะ แกงวุ้นเส้น เอาผสมอันผักหม่น ผักหม่นแกงใส่อันวุ้นเส้นเนาะ แล้วก็มีไก่เจ้า แต่ป้าดาวคั่วไว้สักกำละ แล้วก็ใจ๊น้ำพริกแกงเผ็ดเนาะ ใส่น้ำพริกแกงเผ็ดค่ะ แกงวุ้นเส้น ใส่ผักเขียว ใส่ไก่ มาทำกั๋นเจ้า ตั้งหม้ออันน้ำมันใส่ น้ำมันแล้วแต่ชอบเนาะ แล้วก็เอาน้ำพริกแกงเผ็ดใส่เจ้า เอาไก่ใส่เลย พริกจะไหม้ ไก่นี่ป้าดาวคั่วไว้ละกำแล้วเจ้า ใส่บ่เยอะเนาะ ใส่แต่กระดูกมันน่ะ แล้วก็มีเนื้อติดกระดูกนี่แหละ ใส่น่องไก่เนาะ แล้วก็เนื้อติดน่องไก่นี่แหละเจ้า มีบ่กี่ชิ้นเนาะ น่องไก่สี่น่องก็หา ใส่สี่น่องปอละเจ้า ป้าดาวมันกิ๋นคนเดียวเนาะ ไก่นี่คั่วแล้วป้าดาวเก็บใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> พอมันเป๋นอันนั้นออกมาแล้ว แกงไก่ใส่วุ้นเส้น ใส่ผักเขียว บ่ต้องคั่วเมินก็ได้ เพราะว่าป้าดาวคั่วไว้ละกำนะเจ้า แก๋งวุ้นนี่จะไปหื้อน้ำแห้ง ก็เดี๋ยวมันจะอืด ปรุงรสด้วยเกลือเจ้า <coughs> แก๋งไก่ แก๋งวุ้น อีกอะ ขออนุญาตใจ๊มือเนาะ มันเอาใส่หม้อ วุ้นเส้นควรตัดนะเจ้า <laughs> สูตรใผสูตรมันเนาะ แต่ป้าดาวจะตัดจ๋นสั้นเลย เนี่ย ตัดสั้นขนาดนี้เลย เวลาเฮากิ๋นมันจะง่ายเจ้า เวลาเฮาเอาใจ๊จ๊อนตักอะเนาะ กิ๋นกั๋นหลายคนซ้ำฮ้ายต้องตัดเลยเจ้าเนี่ย ถ้ากิ๋นแก๋งร่วมกั๋นนั่นนะ แต่เมืองนอกนี่เปิ้นจะกิ๋นแก๋ง เถิงจะกิ๋นแก๋งกับข้าวอย่างเดียวกั๋น แต่เปิ้นตักคนละถ้วยคนละชุดเจ้า ถ้วยใผถ้วยมัน เถิงจะทำกับข้าวในหม้อนี่ หม้อเดียวกั๋นนี่นะ ใผใค่อยากตักจาใดก็ตักเอา ตักเอาคนเดียวเจ้า เปิ้นบ่กิ๋น กิ๋นร่วมกั๋น แต่เปิ้นตักแต่แก๋งคนถ้วย ประเพณีเปิ้นเป๋นแบบนี้เนาะ บ่กิ๋นข้าว บ่กิ๋นแก๋งร่วมถ้วยเดียวกั๋นอี้นะ เมืองนอกนี่นะ กฎระเบียบเปิ้นเนาะ จะเป๋นแบบนี้ทุกบ้านเลยนะ เปิ้นมีมาตั้งสมัยดั้งเดิมแล้วเนาะ บ่ว่ากิ๋นแก๋งกิ๋นซุปกิ๋นหยังก็จ้าง จะว่าของหวานเอามาจานนึ่งอี้นะ เปิ้นจะมีถ้วยแบ่งจานใผจานมันเจ้า ตักออกมาใส่จานตั๋วเก่าตั๋วเอง เป๋นแก๋งเป๋นซุปแบบนี้ซ้ำฮ้ายกะ มันก็ต้องตักถ้วยใผถ้วยมันอยู่ละ พอดีอันแก๋งผักหม่นวันนั้น หยุดผักหม่นไว้อีกอะ กะจะเอาใส่แก๋งวุ้นเส้นนี่แหละ ยังมีแหมหลายแก่นเจ้า แต่บ่อยากปอกมันนี่กั๋นนะ เพราะต้องก๋านเพียงหน้อยเดียวเองนะ ป้าดาวชอบกิ๋นเกลือเนาะ แต่บ่ใจ้เค็มนะเนาะ แปลว่าต๋ำน้ำพริกนี่ลืมใส่เกลือ ผงชูรสนิดนึ่ง ผงชูรสแล้วแต่ชอบเนาะ มีต้นหอม ผักป้อมเจ้า ผักชีไทย ใบมะกรูด ใบมะกรูดอะเนาะ ทำกั๋นดูเจ้า ง่ายๆ เนาะ กำเดียวน้ำจะแห้งซ้ำนี่นะ แก๋งวุ้นนี่นะ ปออืดแล้วเอี้ย ทำกั๋นดูเจ้า อร่อย แก๋งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งวุ้นเส้นใส่ไก่ใส่ผักหม่นเนาะ รวมกั๋น ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จะไปลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งหื้อป้าดาวเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เจ้า